หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพหนูและ เพื่อนๆเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านเหล็ก จะมาร้องเพลงประกอบท่า เพลงเปรตสัมภเวสีของคุณแม่รำไพแสงทอง ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ หนึ่งสองสาม บุญคุณแม่พ่อ ควรยอยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ดีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนข้าว พระคุณหลายแท้ ยามที่คนเฒ่าแก่ ให้เจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อต้อง ให้เจ้าดูแลแทนคุณพ่อต้องก้มลงกราบมาหาหนู
โอเค
เอาอยู่กันนะ
การฝึกซ้อมนะคะ